ขออนุญาตนะคะเนาะเยอะมากดูสิ พระพุทธรูปเยอะจริงๆเนาะ เยอะมาก ข้างในนู่นก็มี เยอะ พระองค์เก่าองค์ใหม่เนาะ ดูสิ ข้างในนู่นก็มี เนาะ ขออนุญาตเนาะ ขออนุญาตเดินดูนะคะเนาะ สวยงามนะ ชื่อวัดอะไรนะวัดป่า ขออนุญาตเดินชมนะคะเนาะ เป็นพระพุทธรูปที่สวยงามนะคะ เป็นวัดป่านะคะ FC นะ สวยงามมาก สาธุนะ อาจจะพาเข้ามาดูนะคะสถานที่นะ บูร เป็นวัดป่า หอระฆัง มีจุดอันนี้ด้วย มีจุดประทัดด้วยนะ FC นะ เป็นวัดป่าเนาะ ล้อมรอบด้วยองค์พระเนาะองค์พระใหญ่นะ ต้องมีอะไรเนาะ เพราะ มีการจุดประทัดด้วยนะเนี่ย
เชิญเสด็จลงมา รักษาอายุ ข้าพเจ้าไว้ได้ 19 ปี เวียนรอบในราศี เมษพฤษภเมถุนกรกฎ สิงห์กัน พิจิก
วัดป่าเนาะ มันวัดป่า ก็มีนั่นแหละ พระศิวลีเนาะ อันนี้เป็นพระศิวลี ศิวลี วัดป่าพรหมยานเนาะ มีพระศิวลี วัดป่าพรหมยาน คนเยอะบ่ยาย พอมีคนอยู่บ่ พอมีคนอยู่ไหม
มีคนหลายอยู่มื้อนี้
อ๋อ ก็หนูเห็นหูพระองค์ใหญ่ แล้วส่วนมากที่เขาจุดประทัดนี่ทำอะไรเนี่ยยาย เขาบนอะไรหรือเปล่า
ก็ถูกหวยไง
บ
นี่เขามาแก้บนก็มาถวายสังฆทานก็ถูกหวย
อเอาหวยมาจากไสล่ะบ่
เออก็มาขอวันนี้แล้วมันขอไอ้ไข่ขอเนี่ย วันไหนวันไหนต้องขอมันตะเคียนเลยยังไรบอล
อ๋อ ไหนตะเคียนอยู่ไหน
เนี่ย
อยู่นี่บ่ อยู่นี่บ่
นั่นแหละข้างใน
เข้าไปถ่ายได้บ่
นะ
ไปถ่ายได้บ่
ได้ ไปไหว้ท่าน
มีแม่ตะเคียนด้วยเขาบอกว่าที่เห็นประทัดเนี่ยยายบอก
อดีต พอปูเลี้ยงไหลน้ำนี่ก็มี
ที่ใส่
ไหวใครนี่นะพระล่านี่
บ่นี่
จ้า ไหวพอเลี้ยงไหล
อ๋อ เดี๋ยวหนูไปดูนี่กัน นี่พระสังฆจาย FC นะ โอ้อันนี้ แม่ตะเคียนเนาะ โอ้สาธุโอเรือเป็นเรือเนาะ แม่นางตะเคียนมหาลาภเนาะขออนุญาตถ่ายเด้อแม่เด้อเนาะ จะได้เห็นแก่โซเชียลเนาะ ท่านที่ผู้รู้เขาก็จะได้มาเนาะแม่เนาะ ขอให้ปังปังเฮงเฮงเนาะ จะได้มี มาสร้าง เนาะ ขออนุญาตเด้อแม่เนาะนี่เป็นเรือเนาะ เป็นแม่ตะเคียนเนาะที่ว่าเขาทำด้วยเรือนะท่านผู้ชมเนาะ เป็นเรือเนาะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู เนาะเป็นเรือแม่ตะเคียนขออนุญาตถ่ายด้วยแม่เด้อเนาะ โอ้ยเนาะบุญบารมีที่ลูกได้เข้ามาเนาะ เนาะ ให้ลูกกลับไปฝันเด้อคืนนี้เนาะ เด้อแม่เด้อจะได้ โซเชียลเนาะจะได้ส่งต่อจะได้มีเงินมีทองสั่งวัดสั่งว่าเนาะ เราไปดูพ่อเหล็กไหลนะ สาธุแม่เอ้ยขอให้ลูกมีโชคมีลาภเด้อเนาะจะได้มีโซเชียลออกไปมีคนช่วยมาบูรณะเนาะ สาธุ มันก็มีจุดธูปนะ หลายตัวอยู่ หลายตัวอยู่ สังขจายนะ จะไปอยู่น้ำเขาวัดอันนั้น
วัดไหนครับ
พระธาตุ พระธาตุวายโย
เปิดไฟฉายไว้ยัง
ฮะ
เปิดไฟฉายไว้ยัง
ไล่สด เปิดไว้ยัง บอก อันนี้หลวงพ่อนะศักดิ์สิทธิ์นะ สาธุ ลูกขอโชคขอลาภเด้อหลวงพ่อนะขอให้ลูกถูกหวยเด้อพรุ่งนี้นะมือนี้ กลับไปนี่ก็ขอให้ฝันดีเด้อพ่อเนาะ สาธุ อันนี้ก็ ข้างในน่าจะมีไอ้ไข่ล่ะ เนาะ ไหว้พระเรืองแสง ที่สีเขียวนั่นล่ะ เดี๋ยวเราไปดูพระเรืองแสงกันเนาะ อันนี้ก็เป็น ศาลานะข้างในก็มีไอ้ไข่เนาะ สวยงาม สมเด็จองค์ปฐมเรืองแสนรานพุทธมพุทธจักรวาลเนาะ <coughs> นี่จะมี สมเด็จองค์ปฐมเรืองแสนเนาะสีเขียวเนาะแล้วก็ หลวงพ่อโตทันจิตเนาะ
ดาวน์โหลดแอป Shopee วันนี้
พุทธวิหารกลางน้ำนะคะแล้วก็เทวองค์นาคาธิบดีนะ
รับสิทธิ์เลือกซื้อสินค้าได้ในราคา 0 บาท ย้ำ 0 บาท
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอยู่ตรงไหน
อย่ารอช้าสินค้ามีจำนวนจำกัด Love Shopping โหลด Shopee
นั่นไง นาคาเนาะ มี พุทธรูปกลางน้ำด้วยเนาะ
อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัต
องค์เทวนาคาอธิบดีศรีรัตนาเนาะ ราชประทานโชคสาธุเนาะที่ลูก มีบุญได้มาเนาะ เดี๋ยวเราไปดูพุทธเรืองศรีเนาะ พุทธรูปเนาะ ล้อมรอบด้วยพระพุทธรูปใหญ่เนาะ
ประสิทธิจงมาเป็น กำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา
เรืองแสงเนาะสามองค์ อุ้ยร้อนเนาะ เรื่องแสงจริงๆ
ถ้าจะดูเรืองแสงที่ต้องดูกลางคืนอ่ะ
<laughs> เหรอ
ใช่ กลางวันเราเห็นพระองค์เนี้ยเป็นสีขาว
อ๋อ
องค์แรกอะค่ะ ตอนกลางคืนท่านจะเป็นสี blue green
อือฮึ
คือนำสีฟ้ากับสีเขียวมาผสมกันท่านจะออกเป็น blue green เลย
อ๋อ อืม พอดียายผ่านว่าโอ้ยน่าดูเนาะว่าพระไอ้โบสถ์พระวิหารล้อมด้วยพระพุทธรูป สมเด็จพระโคดมพุทธเจ้าเนาะหลวงพ่อสำเร็จสาธุเนาะ ก็ให้สำเร็จสำเร็จนะนี่หลวงพ่อสมหวัง โอ้ยร้อนไปโน่นมาไงหลวงพ่อปลดหนี้ อ๋อนี่หลวงพ่อสมหวังเนาะ
คนเยอะไหมจ๊ะวัดนู้น
ฮะเยอะ
ยังเยอะอยู่เหรอ
เยอะอยู่อันนี้หลวงพ่อทันใจเนาะ ไปละมาดาม โอเคนะคะเนาะ แค่นี้นะคะ